อาวุธลับใหม่ของไทยในปี 2025 กำลังกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่สั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคและแม้แต่สหรัฐอเมริกาเองก็ยังต้องหันมามอง เพราะนี่ไม่ใช่เพียงการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการทหารธรรมดา แต่คือการแสดงศักยภาพของไทยที่ก้าวกระโดดไปสู่ระดับที่หลายประเทศคาดไม่ถึง เดิมทีไทยถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์ทางภูมิศาสตร์ แต่ในด้านเทคโนโลยีและอาวุธกลับถูกประเมินว่าล้าหลังเมื่อเทียบกับชาติมหาอำนาจทว่าปี 2025 นี้ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หลายปีที่ผ่านมาไทยได้ทุ่มงบประมาณจำนวนมากเพื่อการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการป้องกันประเทศแบบลับๆ โดยความร่วมมือของนักวิจัยภายในประเทศ วิศวกรทหารและเครือข่ายเทคโนโลยีจากต่างประเทศที่มีความเชื่อมั่นในศักยภาพของไทย สิ่งที่ถูกเก็บเงียบไว้มานานบัดนี้ได้ถูกเปิดเผยออกมาในนามของอาวุธลับใหม่ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทย และสร้างสมดุลทางอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จุดที่ทำให้สหรัฐอึ้งไม่ใช่แค่เพราะไทยสามารถผลิตอาวุธที่ทรงพลังได้เอง แต่คือความจริงที่ว่าไทยสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดที่หลายชาติยังทำไม่ได้ อาวุธลับใหม่นี้ถูกพัฒนาให้ใช้เทคโนโลยีล้ำยุค เช่นระบบขับเคลื่อนความเร็วสูงเกินกว่าเสียง เทคโนโลยีตรวจจับที่เหนือกว่าเรดาร์ทั่วไป และระบบควบคุมแบบ AI ที่สามารถตัดสินใจเชิงยุทธวิธีได้เองในสนามรบ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่แม้แต่มหาอำนาจยังต้องใช้เวลาและงบประมาณมหาศาลในการสร้าง แต่ไทยสามารถทำสำเร็จได้ด้วยงบที่น้อยกว่าหลายเท่า ข่าวการทดลองใช้งานครั้งแรกของอาวุธนี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนทันที มีรายงานว่าการทดสอบดังกล่าวสามารถสร้างความแม่นยำและความเร็วในการโจมตีที่สูงกว่ามาตรฐานที่สหรัฐเองกำหนดไว้ในการทดสอบภายในประเทศ แม้จะไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดทางเทคนิคทั้งหมด แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารยอมรับตรงกันว่า นี่คือก้าวที่ใหญ่ของไทย และเป็นสัญญาณชัดเจนว่าไทยจะไม่ยอมเป็นเพียงผู้ซื้ออาวุธจากต่างประเทศอีกต่อไป แต่พร้อมจะเป็นผู้ผลิตและผู้พัฒนาเอง สิ่งที่ทำให้สหรัฐต้องอึ้งไปมากกว่านั้น คืออาวุธลับใหม่นี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพียงเพื่อการป้องกันตนเอง แต่ยังถูกวางโครงสร้างไว้เพื่อการส่งออกในอนาคต หากไทยสามารถเข้าสู่ตลาดการค้าอาวุธโลกได้จริง จะทำให้มหาอำนาจหลายประเทศเสียผลประโยชน์ทันที เพราะนี่ไม่ใช่การขายอาวุธธรรมดา แต่คือการขายเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพสูงในราคาที่แข่งขันได้ ผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์จึงเริ่มชัดเจนขึ้นทันที ประเทศใน ASEAN ที่เคยพึ่งพาอาวุธจากตะวันตกหรือจีน เริ่มหันมาสนใจไทยมากขึ้นขณะที่หลายประเทศในตะวันออกกลางและแอฟริกาเองก็ส่งสัญญาณว่าอยากเข้ามาหารือเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่นี้ การที่ไทยสามารถสร้างเครือข่ายผู้ซื้ออาวุธใหม่ได้ จะทำให้สถานะของไทยบนเวทีโลกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องจับตาคือท่าทีของสหรัฐอเมริกา แม้พวกเขาจะแสดงความทึ่งในความสำเร็จของไทย แต่ในขณะเดียวกันก็อาจมองว่านี่คือภัยคุกคามต่อการผูกขาดตลาดอาวุธระดับโลก หลายฝ่ายเชื่อว่าอาจมีแรงกดดันทั้งทางตรงและทางอ้อมเข้ามายังรัฐบาลไทย ไม่ว่าจะเป็นทางการทูตหรือทางเศรษฐกิจ เพื่อสกัดกั้นไม่ให้ไทยก้าวขึ้นมามีบทบาทมากเกินไป แต่สิ่งที่ต่างออกไปในครั้งนี้คือไทยมีจุดแข็งตรงที่ไม่ผูกมัดตัวเองกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้มหาอำนาจไม่สามารถควบคุมทิศทางได้อย่างที่เคย ความลับที่แท้จริงของอาวุธใหม่นี้ไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ไทยเลือกใช้ นั่นคือการพัฒนาแบบก้าวกระโดด ข้ามเทคโนโลยีเก่าๆไปสู่สิ่งใหม่ทันทีคล้ายกับที่หลายประเทศทำสำเร็จในวงการดิจิทัลและโทรคมนาคม สิ่งนี้ทำให้ไทยไม่ต้องเสียเวลาแข่งขันในสนามเดิม แต่สร้างสนามใหม่ที่ตัวเองเป็นผู้นำทันที ในอนาคตอันใกล้อาวุธลับนี้อาจจะถูกนำออกมาแสดงต่อสายตาสาธารณะมากขึ้น ไม่ว่าจะผ่านการซ้อมรบระหว่างประเทศ หรือการร่วมมือด้านความมั่นคงกับชาติพันธมิตร หากวันนั้นมาถึงโลกจะได้เห็นชัดเจนว่าไทยไม่ใช่เพียง ประเทศเล็กๆใน ASEAN อีกต่อไปแต่คือผู้เล่นสำคัญที่แม้แต่สหรัฐยังไม่อาจมองข้าม ท้ายที่สุดคำถามที่ทั่วโลกกำลังตั้งคือไทยจะเดินไปทางไหนต่อจากนี้จะเลือกใช้ศักยภาพใหม่นี้เพื่อป้องกันตนเองอย่างเดียว หรือจะก้าวไปสู่การเป็นศูนย์กลางด้านอาวุธและความมั่นคงระดับโลก หากคำตอบคืออย่างหลังโลกทั้งโลกอาจต้องเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากอาวุธลับใหม่ไทย 2025 ที่แรงจนสหรัฐยังต้องอึ้ง